ขวาซ้ายขวา เป็นจังไดปกป้องอย่างเดียวอ้อยตอบโต้นะครับเจ็บซื่อๆที่เจ้า สีลงก็ลงเออขวาตรงไปอีกทีหนึ่ง เป็นจังไดบ่บ่โต้บ่ตอบเอา อืมบ่เถียง <laughs> เว้านอนสอนง่าย เออว่าจังไดบ่โต้บ่ตอบบ่เถียงเตะทีหนึ่งว่าซั่น แง่เข้าไปตัวซ้ายขวาน่ะ ว่าจังไดแม่ไม้มวยไทยเตะลางก้อนซั่นน่ะว่าเป็นตะเหมือนแข้งแต่เท่าก็ได้เออศอกทัดมาลาไปอีกทีหนึ่ง แง่เข้าไปอีกมุมอยู่หม้องใด แง่เข้าไปแง่ติดเชือกนี่ละซ้ายขวา คือย่างหนีแต่เท่าพญายข้านกระเทยให้เจ้าก็คือว่าคาดลงโลดเออว่าคาดหรอกครับนั่งโคโม่อยู่นี่ <laughs> กรรมการนับเพิ่งดูบานี่บอกแล้วบอกว่าอย่ากระพริบตา
เลยฮะ
นานโอ้ยมานอนฟังกรรมการนับก็ได้
เรียบร้อยครับ ไม่ไหวครับ ก็ต้องไปสร้างกระดูกกันใหม่ครับทางด้านของไดเย่